แนะนำ เจ็ด Extension น่าใช้ใน Google Chrome คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้ Google Chrome เป็นหลักเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะคิมเชื่อนะว่ายังมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ยังใช้ Google Chrome ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ คลิปในวันนี้นะคะครีมเลยจะมาแนะนำ Extension ค่ะ หรือที่เรียกว่าส่วนขยายใน Google Chrome มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ครีมบอกเลยนะคะว่า Extension ที่ครีมจะนำมาแนะนำในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน จะช่วยเพิ่มความสะดวกและประสิทธิภาพการท่องอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆมากยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกที่ครีมจะมาแนะนำนะคะก็คือ URL Rende นั่นเองค่ะ Extension ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการค้นหาข้อมูลเป็นอย่างมากเลยนะ โดยที่เพื่อนๆนะคะ แค่ลากเมาส์ไปวางบนลิงก์ที่เพื่อนๆต้องการจะเข้าไปค่ะ เจ้าตัว Extension นะคะมันจะแสดง preview เว็บทันทีเลย เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆ ครีมคิดว่าตัวนี้ควรมีติดเครื่องไว้เลยค่ะ Extension ต่อมานะคะก็คือ MailTag นั่นเองค่ะ ซึ่ง Extension ตัวนี้นะก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ส่งอีเมลบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อธุรกิจ การสมัครงานต่างๆนะคะ Extension ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆส่งเมลไปนะ เราสามารถรู้ได้ว่าเมลนั้นเนี่ยมันถึงผู้รับแล้วหรือยัง หรือว่าผู้รับเปิดอ่านเมลนั้นแล้วหรือยัง และยังมีการแจ้งเตือนกลับมาถึงเรานะคะ ว่าผู้รับเนี่ยเปิดอ่านอีเมลเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้ Extension ตัวนี้นะคะ ยังทำให้เรารู้ด้วยว่าผู้รับเนี่ยเปิดอ่านตอนไหน หรือว่าเปิดอ่านไปแล้วกี่ครั้ง ต่อมานะคะก็คือ Picture in Picture นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดู YouTube นะคะ แล้วก็ทำงานในโปรแกรมอื่นๆไปด้วยนั่นเองนะ เพราะว่า Extension ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการ pop out นะคะ คลิปจาก YouTube ค่ะให้มาอยู่ด้านนอก ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเปิดกี่โปรแกรมนะคะ ก็จะเห็นคลิปอยู่ด้านบนเสมอ แถมเราเนี่ยยังสามารถที่จะขยายขนาดคลิปได้อีกด้วย ซึ่ง Extension นี้เนี่ยเขาติดมากับ Google Chrome เลยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ Extension ต่อมานะคะก็คือ Hover Zoom ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ดูรูปบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี Twitter หรือแม้แต่ Facebook นะคะ วิธีใช้นะคะก็แค่ลากเมาส์ไปยังรูปที่เพื่อนๆต้องการจะดูค่ะ ตัว Extension นี้นะคะจะทำการ preview รูปขึ้นมาในขนาดจริงเลยทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเห็นได้ชัดโดยไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลากดเข้าไปดูเลยค่ะ Extension ต่อมานะคะก็คือ Tactic Transcript Google Meet and Zoom นั่นเองค่ะ Extension นี้นะคะเหมาะกับคนที่ต้องทำงานและประชุมบ่อยๆ แต่ว่าจดบันทึกไม่ทันนั่นเองนะ ซึ่ง Extension นี้เนี่ยเขาจะทำการจดสคริปต์ตอนประชุมไว้ให้เราเลยค่ะ แถมยังสามารถที่จะบันทึกและแชร์ได้หลังประชุมอีกด้วย ต่อมานะคะก็คือ Viva Highlighter นั่นเองค่ะ Extension ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆค่ะ ที่ชอบหาความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะ ซึ่ง Extension ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเครื่องมือที่ช่วยไฮไลท์นะคะ ส่วนที่เราต้องการ รวมไปถึงสามารถที่จะเก็บ bookmark นะคะ เว็บที่เพื่อนๆไฮไลท์ไว้ได้อีกด้วยค่ะ และเรานะคะยังสามารถที่จะอัปเกรดไปเป็นเวอร์ชันพรีเมียมได้ทำให้เราสามารถที่จะสร้างหมวดหมู่หรือว่าจัดแบ่งประเภทเนื้อหาได้ตามต้องการเลยค่ะมาถึง Extension สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ครีมจะนำมาแนะนำและครีมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักกันดีนั่นก็คือ AdBlock นั่นเองค่ะ ซึ่ง Extension ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ค่ะ ในการปิดกั้นโฆษณาหรือว่า Pop up ตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่จะขึ้นมาทำให้เพื่อนๆหงุดหงิดนะ และ Extension ตัวนี้เขายังสามารถที่จะปิดกั้นโฆษณาใน YouTube ได้บางส่วนอีกด้วยค่ะ โดย Extension นี้นะคะมีผู้ใช้งานมากถึง สิบ ล้าน user เลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Extension ที่ครีมได้มาแนะนำในวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่กำลังหา Extension ดีๆมาใช้งานนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า Extension ที่ครีมนำมาแนะนำเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างมากเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็น URL Render นะคะ Picture in Picture หรือว่าจะเป็น Extension ยอดนิยมอย่าง AdBlock ค่ะ ซึ่ง Extension ทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Chrome Web Store ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอุปกรณ์ ไอ ที นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ